ดาหลาลงมือ ดาหลา เกิดอะไรขึ้น
ระเบิดไม่ทำงานค่ะ
ก็กดใหม่สิ
ค่ะ
สวัสดีครับ
รถถูกวางระเบิด
หมายความว่าไง
คำตอบอยู่ที่ซุ้มล้อหน้าขวา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ดารารีบออกจากที่นั่น
มีอะไรเหรอแสงกล้า
มันเป็นใครวะ ที่มาช่วยแสงกล้ากับนางแพรไพลิน
คุณจะไปไหน
ฉันจะไปพูดกับเขาให้รู้เรื่อง
ใคร
ฉันรู้ว่าเป็นฝีมือคุณ
หลักฐาน
ไม่ต้องมีหลักฐาน แค่สามัญสำนึกฉันก็รู้ว่าใครเป็นคนทำ
ฉันไม่จำเป็นต้องรับรู้สามัญสำนึกของใคร เธอไม่มีหน้าที่ที่นี่แล้ว ออกไป
พี่ระวี ฉันรู้ว่าพี่โกรธเกลียดฉันกับครอบครัวมากแค่ไหน แต่ฉันคิดไม่ถึงเลยว่าพี่จะอาฆาตพยาบาทคิดฆ่าฉัน คนที่ได้ชื่อว่าเป็นน้องสาว
จะแปลกอะไร ถ้าฉันไม่เคยนับเธอเป็นน้อง
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะคิดว่าเราเป็นแค่เพื่อนร่วมโลกกันเท่านั้น
มีอะไร
แค่สามัญสำนึกฉันก็รู้ว่าใครเป็นคนทำ
ฉันไม่จำเป็นต้องรับรู้สามัญสำนึกของใคร
รักที่ไม่เคย
ฉันคิดไม่ถึงเลยว่าพี่จะอาฆาตพยาบาทคิดฆ่าฉัน คนที่ได้ชื่อว่าเป็นน้องสาว
สิ่งที่
จะแปลกอะไร
ฉัน
ถ้าฉันไม่เคยนับเธอเป็นน้อง
เห็นแล้วไม่เคยจะคิดลองเข้าใจ สักที ดังเมฆหมอกบางไม่เลือนลางแต่บทบังบนหนทางระหว่างเรา ไม่ไปไหน ฟ้าในคืนสีเทา จะมองเห็นดวงดาวคงไม่ได้ มันจะเป็นความรักที่แสน จะเงียบงัน ไม่มีวันที่เธอได้และคงเป็นความฝันที่แสนจะห่างไกล แต่ใจฉันอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ฟ้าในคืนวันที่สิ้นแสงรอเวลาจะมืดลง
ผมเข้าใจนะ ว่าคุณสะเทือนใจ ที่คนในครอบครัวคิดฆ่ากัน แต่คุณช่วยพูดอะไรบ้างสิ คุณนิ่งแบบนี้ก็เกือบชั่วโมงแล้วนะ
นายกลับไปก่อนเถอะ ฉันอยากอยู่คนเดียว ฉันบอกให้กลับไป
ไม่ ในสถานการณ์แบบนี้ เพื่อนไม่มีวันทิ้งเพื่อน
เพื่อน
หรือว่าคุณอยากให้ผมเลื่อนขั้น เปลี่ยนสถานะเป็นแบบอื่น ปัญหาทุกอย่างมีทางออก เพียงแต่ว่าตอนนี้เรายังมองไม่เห็นแค่นั้นเอง
หมายความว่าไง จะให้เราสองคนเนี่ย ไปอยู่ฝ่ายธุรการเหรอ
ให้ไปเป็นเสมียนคอยจัดคิวเข้าเวรของพนักงานเนี่ยนะ
ได้ไงอ่ะ เราผิดอะไร ชั่วชีวิตเราเป็นสายสืบมาตลอด
ผู้บังคับบัญชาเห็นว่า ถ้าแกสองคนทำงานเดิมต่อไป จะเป็นผลเสียแก่สำนักงานสืบ
กลัวเราเป็นหอข้างแคร่นะสิ
เป็นคำสั่งผู้บังคับบัญชา แกมีหน้าที่ต้องทำตาม เซ็นรับทราบและปฏิบัติ หรืออยากจะโดนพักราชการ เลือกเอา
นายจะทำให้มันปรากฏตัวออกมาได้ยังไง
เทวาสาตราวุธ
สิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างที่คิด ก็จิตมนุษย์ลึกเกินเข้าใจ